สวัสดีค่ะ Talk About My Caladium วันนี้ก็เอาบอนกาบอีกต้นมาให้ชมนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าพรสวง ซึ่งเป็นไม้ของคุณจรวยจันนิ่ม เป็นไม้ใบกาบที่มีสีสันที่งดงามแปลกตา ต้นนี้ออกจะเป็นสีแดงคล้ำหน่อยนะคะ
อายุหัวมากกว่าปีแล้วนะคะ
กระดูกและเส้นจะเป็นลักษณะที่เป็นสีแดงอมดำ ใบใบดกนะคะ ต้นนี้กำลังออกดอก คือเรานำออกมานอกตู้เพื่อจะมาผสม
เลยต้องเอามาไว้ใกล้ๆตานะคะ
จะได้ไม่ลืมผสม ตรงใบก็จะเห็นเป็นรอยขาวๆนั่นคือเป็นยาฆ่าแมลงนะคะ ไม่ใช่เป็นกระดูกหรือเส้นของเขาแต่อย่างใด ทุกคนส่วนเด็กๆเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
เขาจะเป็นออกสีแดงอมส้ม บางรุ่นที่ผ่าก็จะออกเป็นลักษณะที่เป็นสีออกไปทางสีเหลืองอมเขียวอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีขีดมีลายสวยงามแปลกตาเลยทีเดียว
เนี่ยค่ะ แต่เมื่อช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปเขาก็จะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นปกติพรสวงเราไม่เคยเลี้ยงได้สูงขนาดนี้นะคะ ก็จะสูงน้อยกว่านี้ อันนี้เป็นต้นที่แตกหน่อ ก็คืออยู่ในที่ที่ร่มสักหน่อย เขาก็จะเห็นสีที่เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนต้นใหญ่ที่เราถ่ายให้ชมนี้เป็นต้นที่อยู่ในที่ที่แสงแดดของตู้ที่แสงแดดค่อนข้างจัดนะคะ ความสูงของต้นมากกว่า สามสิบ เซน ตัวของพรสวงนี้เป็นไม้ที่เราแลกเปลี่ยนมากับคุณฉลวยนะคะ คือช่วงนั้นเราเอานาลีบุรพาไปแลกเปลี่ยนได้ต้นบอนกาบมา ก็คือต้นพรสวงต้นนี้ เป็นไม้ที่ผ่าทำจำนวนไม่ยากนะคะ อันนี้สีเขาแปลกไปเพราะว่าเราเอาออกจากตู้นะคะ เราทิ้งไว้นอกตู้เขาขึ้นมา แล้วเขาแทงหน่อ ซึ่งต้นเล็กที่ให้ชมสองต้นนั้นก็เป็นต้นที่เกิดจากหน่อของเขานะคะ แล้วเราก็เอากลับเข้าตู้ไปหลังจากเปลี่ยนดินแล้ว ก็มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็คือสีสันที่เข้มขึ้นนะคะ แล้วก็ความสูงใหญ่ของเขาก็มากขึ้นรวมถึงใบก็หนาขึ้นเช่นเดียวกัน ก็นับว่าเป็นไม้ที่มีความเปลี่ยนแปลงจากช่วงเวลาที่แตกต่างกันนะคะ ตัวพรสวงก็จัดเป็นไม้ที่สามารถปลูกเลี้ยงนอกตู้ได้ดี แต่ว่าไม้ที่ปลูกเลี้ยงนอกตู้เขาก็จะมีใบน้อยสักหน่อยค่ะ การผ่าทำจำนวนก็ไม่ยากนะคะ และเมื่อต้นสมบูรณ์ที่เขาก็ให้ดอกแบบนี้ค่ะ นี่ดอกเขาอ้วนสมบูรณ์มากเลยทีเดียวนะคะ
ช่วงนี้ก็จะโพสต์คลิปห่างหน่อยนะคะ
จากว่าตอนแรกก็เสียงกลับมาแล้วเสียงก็เริ่มจะไปอีกแล้วนะคะ เพราะอากาศกลับมาเย็นใหม่เดี๋ยวก็ร้อนใหม่นะคะ ยังไงก็พบกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ